สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง เอฟ ซี แบทบรรทมสุขูสุคนนะพี่น้อง คลิปนี้นะครับผมพาพี่น้องนะครับ มานะครับ หูจักคุณประโยชน์เด้อพี่น้องของขี้ยากันยุงนะครับ ผมเชื่อว่านะครับพี่น้องหลายคนนะครับ เวลาจุดเสร็จแล้วเนาะก็สิมักเอาไปเทถิ่มนะครับอย่าฟ้าวไปเทถิ่มเด้อพี่น้อง เพิ่นมีประโยชน์หลายอีหลีนะครับผมเดี๋ยวสามารถเข้าไปรับชมในคลิปได้เนาะว่าเพิ่นสามารถเอาไปเฮ็ดอีหยังในแน่เด้อพี่น้อง แต่ว่าก่อนรับชมคลิปนะครับแบทฝากกดไลค์กดแชร์นะครับแล้วก็กด Subscribe ก่อนให้เด้อพี่น้อง เป็นกำลังแรงใจให้กันนะครับ นี่นะครับพี่น้องพี่น้องฮู้บ่ครับว่าขี้ยากันยุงจั่งซี้พี่น้อง มีประโยชน์นะครับตัวนี้ ส่วนมากนะครับ คนส่วนมากเพิ่นสิเอาไปเทถิ่มเด้อพี่น้อง เพิ่นสิมีประโยชน์อิหยังนะครับ เดี๋ยวมื้อนี้นะครับเราไปเบิ่งกันในคลิปเลยเด้อพี่น้อง นี่นะครับผม นี่นะพี่น้องประโยชน์อันข้อแรกเลยนะครับ เพิ่นมีฤทธิ์เป็นกรดด่างนะพี่น้อง เพิ่นสามารถอ่ากำจัดคราบพวกสกปรกนะครับ หรือว่าหินปูนจั่งซี้พี่น้อง ตามโถส้วมชักโครกเราได้เด้อครับ โดยการนี้นะพี่น้องพี่น้องเทลงไปจั่งซี้เลยเด้อนี่ เทไว้นะครับ แล้วก็ นี่เทไว้เลยครับผม ถิ้มไว้จักประมาณสิบนาทีนะครับ ให้เพิ่นได้กัดจักหน่อยเดี๋ยวเราสิมาลองขัดเบิ่งเด้อพี่น้องว่ามันสิออกอีหลีบ่เด้อพี่น้องนี่นะครับ นี่นะครับหลังจากที่ เราแช่ไว้ประมาณสิบนาทีนะครับ เราก็สิมาขัดพี่น้องครับ นี่นะครับ สะอาดหลายแฮงพี่น้องสะอาดขึ้นนะครับ เพราะว่าเพิ่นสิมีฤทธิ์เป็นกรดด่างนะครับเพิ่นสิเข้าไปกัดเนาะพี่น้องเนาะ นี่นะครับผม เป็นจั่งใดนะพี่น้องนะครับสำหรับประโยชน์นะครับของขี้ธูปหรือขี้ยากันยุงเนาะพี่น้องเพิ่นมีประโยชน์หลายอีหลีนะครับผมหวังว่านะครับพี่น้องสิได้ประโยชน์จากคลิปนี้นะครับบ่มากก็น้อยเด้อจั่งใดไปก็ฝากนะครับกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เนาะพี่น้องเป็นกำลังแรงใจให้กันคือเก่านะครับคลิปหน้านะครับผมสิเฮ็ดคลิปหยังก็สามารถกดสั่นกระดิ่งไว้รอเลยนะครับเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆเนาะสำหรับคลิปนี้นะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ